จากโจทย์ตรงนี้แหละครับว่า พรรคการเมืองเราจะออกแบบประเทศตามเสรีประชาธิปไตยแล้วบอกว่าเข้าสู่อำนาจโดยผ่านพรรคการเมืองถามว่าพรรคการเมืองมีหรือเปล่า ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นโจทย์ใหญ่ถ้าท่านบอกว่าพรรคการเมืองที่แท้จริงของปวงชนของมวลชนมันไม่มีเนี่ย เราก็ผิดทางตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับนะครับผมขอตั้งประเด็นไว้ตรงนี้เพื่อท้าทายว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยจริงๆมีหรือไม่ อันนี้มันคือการออกแบบของตะวันตก นะครับเดี๋ยวผมจะเรียนว่าทำไมตะวันตกมันจึงฟังก์ชันได้ดีเพราะอะไรครับ นะครับ ทีนี้ผมอยากจะกลับมาสู่ตรงนี้ก่อนนะครับผมคิดว่า จะออกแบบอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับ วินิจฉัยโจทย์ว่าอย่างไรวินิจฉัยโรคว่าอย่างไรครับ ในประเด็นปัญหาผมอยากจะพูดประเด็น 2-3 เรื่องนะครับที่เกี่ยวกับปัญหาสภาพการเมืองและพรรคการเมืองประเด็นแรกคือสภาพการของอำนาจ การเมืองของไทยในรอบ 82 ปีนี่นะครับ ประเด็นที่2เป็นเรื่องของสภาพการของพรรคการเมืองในประเทศไทยแล้วก็ประเด็นสุดท้ายอาจจะพูดสภาพสังคมวิทยาของพรรคการเมืองในประเทศไทยนะครับ ในประเด็นเริ่มต้นนะครับ สภาพการของอำนาจทางการเมืองของไทย 82 ปีจนถึงวันนี้ปฏิวัติกันมานะครับรัฐประหารกันมา 22 พฤษภาเนี่ย ผมคิดว่ามันคือสภาพการของการผูกขาดอำนาจของชนชั้นนำครับ คือสภาพการของการผูกขาดของชนชั้นนำซึ่งแยกช่วงของการผูกขาดของชนชั้นนำเนี่ยได้ 4 ช่วงช่วงแรก 2475 ถึง 2500 เป็นการผูกขาดชนชั้นนำที่เกี่ยวกับคณะราษฎร ช่วงที่2นะครับผูกขาดโดยฝ่ายเผด็จการทหารหรือขุนศึกนะครับ 2500 ถึง 2517 ช่วงที่ 3 ผูกขาดโดยฝ่ายประจำขุนศึกบวกทุน 2517 ถึง 1235 ช่วงที่ สุดท้ายจนถึงปัจจุบันนี้คือผูกขาดโดยชนชั้นนำทุนครับ ผูกขาดโดยชนชั้นนำทุนครับ เพราะฉะนั้น ผมถามว่า 82 ปีพื้นที่ประชาชนอยู่ตรงไหนครับพื้นที่ประชาชนมีนิดเดียวครับในคูหาเลือกตั้ง4วินาทีจบกันตรงนั้น ถามว่าพื้นฐานของอำนาจผูกขาดของประชาชนนะครับเข้าไปมีบทบาทในทางการเมืองจริงหรือไม่ไม่มีเพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีพื้นที่ตรงไหนครับข้างถนนครับ เป็นพื้นที่ที่แสดงออกถึงพลังอำนาจของประชาชนที่จะมาต่อรองกับชนชั้นที่ผูกขาดอำนาจทางการเมือง เพราะฉะนั้นตรงนี้เองครับเราจะเห็นได้ว่าเพราะอะไรครับ เพราะพรรคการเมืองไม่ได้เป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชน ถ้าตัวแทนของพรรคการเมืองเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชนการ นะครับ พลังของประชาชนไม่จำต้องแสดงผ่านออกข้างถนนนะครับ แต่ตรงนี้สะท้อนอะไรครับสะท้อนว่านะครับชนชั้นนำทั้งหลายเหล่านั้นอาจจะไม่ได้แสดงถึงการเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชนที่แท้จริงมันจึงทำให้นำไปสู่สภาวะการ แล้วเรียนนะครับ ย้อนกลับไป 40 ย้อนกลับไป 50 ถามว่าเวลาเราออกแบบรัฐธรรมนูญเนี่ยประเด็นที่เรา concern หนักคืออะไรครับ คือเสถียรภาพของรัฐบาล นะครับ50 40เห็นไหมครับว่า เราต้องการให้รัฐบาลมีเสถียรภาพแต่ในขณะเดียวกันเราต้องการให้มีองค์กรอิสระในการตรวจสอบถ่วงดุลนะครับ พอ50ก็ไปในทิศทางนะครับไปแก้อะไรเพิ่มเติมแต่ท้ายที่สุดถามว่าพลังของประชาชนอำนาจของประชาชนอำนาจของชนชั้นกลางมีหรือไม่อยู่ตรงไหนผมคิดว่าอันนี้ยังเป็นปัญหาที่ ไม่ได้ นะครับแก้ไขในสภาพของโครงสร้างอำนาจทางการเมืองของไทยนะครับนี่พูดภาพรวมกัน ผมจะมาสู่สภาพการของพรรคการเมืองของประเทศไทยที่เรามองว่าเป็นกุญแจสำคัญเหลือเกินของเสรีประชาธิปไตยนะครับในการจะเดินเข้าสู่อำนาจ แล้วมันเข้าสู่อำนาจสำคัญสองอำนาจนะครับคืออำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหาร ผมอยากจะแยกพรรคการเมืองของไทยออกเป็นสองช่วงครับช่วงก่อน2517กับช่วงหลัง2517ช่วงก่อน2517เป็นช่วงที่ไม่มีการบังคับสังกัดพรรคครับ นะครับช่วงก่อน2517เป็นช่วงที่ไม่มีการบังคับสังกัดพรรค ถามว่าสภาพการตรงนั้นนำมาสู่อะไรครับสภาพการนั่นแหละครับนำมาสู่การปฏิวัติตัวเองของจอมพลถนอมกิติขจรเพราะอะไรครับเพราะไอ้สสนี่มันมาต่อรองงบประมาณมากรำคาญมากเลยครับปฏิวัติเลยครับ และผลตรงนี้นำมาสู่อะไรครับผลตรงนี้นี่เองครับนำมาสู่การที่ฝ่ายวิชาการเสนอว่า จะคุมสสอย่างไรครับ ตรงนี้เองครับรัฐธรรมนูญ217นำมาสู่การบังคับสังกัดพรรคครับ นำมาสู่การบังคับสังกัดพรรคเพื่ออะไรครับเพื่อจะใช้พรรคคุมนักการเมืองไม่ให้มาลำคาญมากในการต่อรองงบประมาณหรือต่อรองเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นถามว่าถึง217ในแง่ของพัฒนาการของพรรคการเมืองเป็นยังไงเรื่องหนึ่งเดี๋ยวไว้ว่ากันนะแต่ว่าผลตรงนี้เองครับ ท้ายที่สุดคือต้องการที่จะคุมนักการเมืองโดยอาศัยกลไกพรรคเป็นเครื่องมือในการคุมนักการเมือง จาก217นำไปสู่การเข้มขึ้นใน221จาก221เข้มขึ้นในปี234จาก34เข้มขึ้นใน40และเข้มที่สุดปี50ครับ แต่มรดกตรงนี้ใครได้ประโยชน์ครับมรดกตรงนี้คนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ระบบพรรคของประชาชนแต่คือเจ้าของพรรคการเมืองคือทุนครับ50เนี่ย ถามว่าใครเป็นเจ้าของพรรคการเมือง ของประเทศไทย ทุนครับผมบอกได้ทุน ก่อน235มีทุน2ระดับคือทุนภูมิภาคแต่หลัง35มีทุนชาติท้ายที่สุดทุนชาติคุมนะครับพรรคการเมือง จุดชี้ขาดสำคัญของ35ถามว่าทำไมทุนเข้ามาคุมเพราะในแง่ของการวางเงื่อนไขนะครับบอกว่าคนที่เป็นสสจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีทุนมองขาดเลยครับมองทะลุเลยว่าลงทุนเท่าไหร่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองครับมันคือสภาพการนะครับของพรรคการเมืองของประเทศไทยท้ายที่สุด ผลที่ไม่ต้องการให้สสมาต่อรองมากคนที่ได้รับประโยชน์คือใครครับคือทุนเจ้าของพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นผมถามว่าวันนี้เราจะออกแบบการเข้าสู่อำนาจโดยผ่านรางนี้เท่านั้นมีพรรคการเมืองอย่างย้อนไปสู่คำถามแรกมีพรรคการเมืองของประชาชนแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีเรายังคิดว่ารางเดียวนี่แหละคือเข้าสู่อำนาจผมเรียนได้เลยว่าล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้นคิด ถ้าเรายังคิดว่ารางนี้คือรางที่ถูกต้องในการจะเข้าสู่อำนาจรัฐ ผมคิดว่านี่คือความล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้นสำหรับประเทศไทย ผมมาสู่ประเด็นนะครับผมมาสู่ประเด็นสภาพสังคมวิทยาของพรรคการเมืองในประเทศเสรีประชาธิปไตย ผมคิดว่าโจทย์เนี่ยมันไม่เหมือนกับต่างประเทศและโจทย์ตรงนี้แหละครับตะวันตกก็ถึงงงว่าประเทศไทยทำไมส่งให้ไปเลือกตั้งคนถึงออกมาคัดค้าน ประเทศต่างประเทศไม่เข้าใจแน่นอนครับเขาไม่เข้าใจหรอกครับเพราะอะไรครับ ท่านไปดูเสรีประชาธิปไตยในตะวันตกในสหภาพยุโรปในสหรัฐอเมริกา นะครับในแคนาดา เขาจะมีกลุ่มพรรคการเมืองในทางอุดมการณ์แยกเป็น3กลุ่มครับกลุ่มพรรคฝ่ายซ้ายพรรคเสรีตรงกลางรวมพรรคกรีนและพรรคฝ่าย ทางทุน พรรคฝ่ายซ้ายพรรคสังคมนิยมพรรคแรงงานมีฐานของใครครับมีฐานของกรรมกร ในยุโรปนั้นมันต่อสู้กันมาเป็นร้อยร้อยปีครับผ่านแนวคิดสังคมนิยมของคาร์มาร์กอะไรต่างๆท้ายที่สุดพวกนี้ก็เข้าสู่เสรีประชาธิปไตยโดยเป็นพรรคสังคมนิยม จะแล้วแต่ในแต่ละประเทศในอังกฤษเรียกว่าพรรคแรงงาน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือฐานอะไรครับมันคือฐานมวลชนของพรรคฝ่ายสังคมนิยมครับที่จะถูกแสดงผ่านนโยบาย ฝ่ายทุนนะครับมีพรรคอนุรักษ์หรือแล้วแต่ประเทศแต่ละประเทศจะเรียกว่าพรรคอะไรก็สุดแท้แต่ว่ามันเป็นฐานความคิดของฝ่ายทุนตั้งแต่ทุน เล็กไปถึงทุนใหญ่อะไรต่างๆที่มันเกิดใหม่ตอนนี้คือพรรคอะไรครับคือพรรคกรีนครับที่มีบทบาทมากขึ้นในสหภาพยุโรปโดยเฉพาะในประเทศเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มทางการเมืองกลุ่มแนวคิดทางการเมืองเมื่อเอา นะครับไปเชื่อมกับระบบการเลือกตั้งมันฟังก์ชันไปได้ครับเพราะอะไรครับเพราะมันมีฐานความคิดอุดมการณ์พรรคการเมืองและมวลชนของพรรค ในสหรัฐอเมริกาไม่ต้องพูดถึงครับ เดโมแครตมี50เดโมแครตอยู่ในสหรัฐอเมริการีพับลิกันมี50รีพับลิกันกระจายอยู่ในมลรัฐต่างๆแต่ละคนของชาวอเมริกันแทบจะบอกได้อยู่พรรคไหน เห็นไหมครับว่า ระบบแนวคิดอย่างพรรคการเมืองมันจึงเป็นรากฐานที่มันเชื่อมโยงกับเสรีประชาธิปไตยตะวันตกที่มันเมื่อไปเชื่อมกับระบบเลือกตั้งผ่านตัวนโยบายของพรรคต่างๆมันจึงฟังก์ชันไปได้ครับผมเรียนว่าไอเนี้ยมันฟังก์ชันไปได้มันดำเนินระบบเสรีประชาธิปไตยไปได้ แต่สภาพการเหล่านี้ไม่ใช่สภาพการของประเทศไทยครับ สภาพการเหล่านี้ไม่ใช่สภาพการของประเทศไทยเลยนะครับผมเรียนว่า82 ปีประชาธิปไตยมีอุดมการณ์ของพรรคการเมืองที่สืบทอดต่อเนื่องเป็นสถาบัน นะครับมีฐานพรรคมวลชนที่แน่นอนชัดเจน มีหรือไม่ ท่านตอบคำถามเหล่านี้ ผมคิดว่าท่านตอบคำถามเหล่านี้ในใจได้ว่าเราไม่มี เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นสภาพการนะครับท่านจะเห็นสภาพการว่า คนขับรถพรรคนะครับลาออกเจ้าของตัวจริงนะครับมาลงปาร์ตี้ลิสต์ลาออกเจ้าตัวจริงลงใครจะเข้าพรรคเจ้าของทุบโต๊ะ ท่านจะเอาอิสระ นะครับความเป็นอิสระของผู้แทนได้อย่างไรในภาวะที่คุณจะเข้าพรรคคุณต้องให้เบอร์หนึ่งทุบโต๊ะเนี่ยเจ้าของทุบโต๊ะถามว่าคุณจะมีอิสระในการเป็นตัวแทนของปวงชนได้จริงหรือ เพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆเหล่านี้แหละครับผมคิดว่ามันสำคัญมากไปกว่าจะเลือกตั้งอย่างไรจะอะไรอย่างไรประเด็นใหญ่คือว่า ถ้าเราเปรียบเทียบว่าพรรคการเมืองเปรียบเสมือนเสาเข็มของระบบประชาธิปไตย นะครับผมคิดว่าพรรคการเมืองเนี่ยที่ผมบอกว่าประชาธิปไตยของเสรีเป็นประชาธิปไตยทางผู้แทนประชาธิปไตยทางผู้แทนผ่านพรรคการเมือง ถ้าพรรคการเมืองนะครับ เป็นเสาเข็มของประชาธิปไตย บ้านนี้เมืองนี้เสาเข็มไม่มีท่านจะสร้างอาคารอย่างไรล่ะครับ บ้านนี้เมืองนี้เสาเข็มแทบจะหาไม่ได้เนี่ย หมายว่าเสาเข็มในทางประชาธิปไตยนะแทบจะหาไม่ได้ แล้วท่านจะออกแบบอย่างไร แต่ถ้าท่านออกแบบเหมือนตะวันตกผมก็คิดว่าล้มเหลวตามมาอีกแน่นอนครับ นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ดำเนินเตือนแล้วผมก็คิดว่าประเด็นใหญ่ที่สุดวันนี้ ประเด็นใหญ่ที่สุดวันนี้ ต้องวิเคราะห์สภาพโครงสร้างประชาธิปไตยของประเทศนี้ครับว่าเรามี infrastructure ทางโครงสร้างประชาธิปไตยต่างจากตะวันตก การจะออกแบบเหมือนกันไม่ได้ครับผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด82 ปีเนี่ยผมว่าตั้งสติกันดีๆครับ โจทย์ของเราคืออะไรและอย่าผลีผลามตั้งสติให้ดีทบทวนให้ดี comparative ให้ดีแล้วก็มาตั้งสติว่าโจทย์เราคืออะไรส่วนจะเลือกตั้งอย่างไรอะไรยังไงผมว่ามาทีหลังถ้าเราตีโจทย์นี้แตก ผมคิดว่าเรามีโอกาสในวิกฤตที่มันเกิดมาเรามีโอกาสครับก็ขอสรุปไว้เท่านี้ครับ
อาจารย์ ประเด็นมีอยู่อันเดียวนะครับตีโจทย์ให้แตกนะครับว่าเราจะปฏิรูปการเมืองเนี่ยนะครับเราต้องมีพรรคการเมืองในอุดมคติแล้วก็ประชาชนมีส่วนร่วมในการ บริหารพรรคการเมืองอย่างแท้จริงนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ท่านอาจารย์บรรเจิดได้ทิ้งไว้ให้นะครับ ในลำดับถัดไปนะครับเข้าใจว่าท่านอาจารย์บัญญัติเตรียมมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับขอรอบแรกสัก20 นาทีก่อนนะครับอาจารย์ครับ เชิญครับอาจารย์ครับ
ตอนที่ ท่านอาจารย์ดมได้เชิญนะครับก็เรียนอาจารย์ไปว่า เรื่องนี้มันงานวิจัย นะครับ นำเสนอแบบ panelist เนี่ยมันก็จะ กระพ้องกระแพร่งนะครับมันก็อาจจะไม่ได้นำไปสู่ การที่จะเกิดเป็นทางออกขึ้นมานะครับ ผมเองก็คิดอยู่ว่าระหว่างเรื่องพรรคการเมืองกับการเลือกตั้งซึ่งมันเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับจะพูดเรื่องอะไรก่อน ตอนที่เตรียมมาก็เตรียมจะพูดเรื่องเลือกตั้งก่อน นะครับแต่เมื่อกี้อาจารย์บรรเจิดบอกว่าเลือกตั้งไปก็เท่านั้นแหละ ไว้ทีหลังพูดเรื่องพรรคการเมืองก่อนผมก็เลยเปลี่ยนใจ นะฮะมาพูดเรื่องพรรคการเมืองก่อน มันก็มีภาพใหญ่กว่านั้นนะครับคือ ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าระบบ การเมืองของเราเนี่ยเป็นระบบ รัฐสภา ระบอบเรานี่เป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ และผมก็ เห็นว่าประเทศไทยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากระบอบ ประชาธิปไตยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะนี้เป็นเรื่องชั่วคราว ที่ไม่ควรจะเกิดอีกแล้วเราควรจะต้องกลับสู่ระบอบประชาธิปไตยนะครับ <coughs> ระบบของเรานี่เป็นระบบรัฐสภานะครับเรา มาตั้งประเด็นดูกันนะครับว่าระบบของเรามันมีจุดอ่อนยังไง คือระบบรัฐสภาเนี่ยประชาชนเลือกสสแล้วสสก็ไปเลือกนายกนะครับนายกก็เป็นรัฐบาลขณะที่ระบบการเมืองอีกระบบหนึ่ง ก็คือระบบประธานาธิบดีประชาชนเลือกทั้งสสและประชาชนเลือกฝ่ายบริหารด้วย นะครับหลักการของประชาธิปไตยนั้นเนี่ยเราไม่เชื่อมั่นในเรื่องของอำนาจ นะครับเพราะอำนาจทำให้เสื่อมอำนาจถ้าใครมีมากก็จะเกิดการใช้ในทางไม่ชอบได้จึงต้องมีการแบ่งแยกอำนาจและให้ถ่วงดุลกันท่านจะเห็นได้ว่าระบบรัฐสภานั้นเนี่ยจุดอ่อนของมันก็คือเรื่องนี้นี่เองนะครับเพราะว่าในเมื่อฝ่ายบริหารนะครับมาจากเสียงข้างมากของฝ่ายสภาดังนั้นฝ่ายบริหารจึงมีเสียงข้างมากในฝ่ายนิติบัญญัติและดังนั้นฝ่ายบริหารจึงครอบงำฝ่ายนิติบัญญัติได้ และดังนั้นการแบ่งแยกอำนาจระหว่างนิติบัญญัติกับบริหารก็จึงไม่เกิด นะครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วทั่วโลกตัวอย่างที่ร้ายแรงที่สุดที่เราเคยได้ประสบมานะครับในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมันในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2คือประเทศเยอรมันได้อดอล์ฟฮิตเลอร์ที่มาจากการเลือกตั้ง แต่พอมีเสียงข้างมากโดยพรรคนาซีจึงครอบงำสภาได้หมด นี่คือจุดเบื้องต้นนะครับที่เป็นปัญหาของเราทีนี้ ระบบของเราเนี่ยนะครับสสก็เลือกนายกนายกเลือกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะเป็นคณะรัฐมนตรี นะครับเราก็ให้สภาเนี่ย เมื่อเลือกนายกแทนประชาชนก็ทำหน้าที่ปลดนายกแทนประชาชนด้วยก็เลยมี vote of no confidence นะครับแต่ถ้าเกิดให้สภาถอดเปลี่ยนนายกได้ก็จะกลายเป็นฝ่ายบริหารอยู่ใต้อำนาจของสภานะครับระบบรัฐสภาก็เลยให้มีเครื่องแก้กันคือให้มี House dissolution คือให้ฝ่ายบริหารเนี่ยมีอำนาจยุบสภาได้ก็จะเกิด balance ของอำนาจกันโดยทฤษฎีแล้วมันโอเคเลย ใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งครับที่อาจารย์บรรเจิดได้พูดไว้ ถึงแม้จะมีระบบที่ออกแบบมา ให้ถ่วงดุลกันแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า พรรคการเมือง นะครับมันยังเป็นเครื่องมือของฝ่ายบริหารได้อยู่ดี พรรคการเมืองคือสะพานที่เชื่อมระหว่างอำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารครับเราเรียกพรรคที่เป็นรัฐบาลว่าพรรครัฐบาล ไว้ง่ายคือเราไม่ได้มีการแบ่งแยกอำนาจ นะครับเพราะสาเหตุจากพรรคการเมือง นะครับการถ่วงดุลก็เหลือแค่ฝ่ายค้านซึ่งยกมือยังไงก็แพ้ นะครับและดังนั้นระบบรัฐสภาจึงก่อให้เกิดปัญหา2อย่างครับอย่างหนึ่งอย่างใดคือ1เป็นเผด็จการไปเลย มีเสียงข้างมากนะครับรัฐบาลใช้พรรคการเมืองใช้มติพรรคในการครอบงำสภาไปเลยหรือ2ครับ ต้องตั้งรัฐบาลผสมดังนั้นก็จึงพรรครัฐบาลจึงต้องกังวลหรือคำนึงถึง พรรคร่วมอยู่เสมอเพราะถ้าพรรคร่วมไม่เอาใจเขาเขาถอนตัวออกไปรัฐบาลก็ล่มก็เลยกลายเป็นตรงกันข้ามครับรัฐบาลอ่อนแอ ทำอะไรก็ไม่ได้ เสถียรภาพก็ไม่มีด้วยนะครับก็มี2อย่างเนี่ยคือมันแยกทั้งคู่ แล้วก็ในโลกนี้นะในโลกของเราที่ใช้ระบบรัฐสภาก็เจอปัญหามาแล้วทั้งสองแบบ เยอรมันก็เจอมาแล้วทั้งสองแบบนะครับทั้งก่อนหน้าสมัยฮิตเลอร์สมัยไวมาก็เป็นแบบที่2นะครับพรรคการเมืองมี30กว่าพรรครัฐบาลตั้งมา10กว่าพรรคก็ไม่มีประสิทธิภาพพอได้ฮิตเลอร์มาก็เป็นอีกแบบหนึ่งฮิตเลอร์ที่เสียงข้างมากก็ครอบงำสภาได้หมด ของเราก็เป็นแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆครับไอ้เรื่องของถ้าพูดถึงปัญหาวิกฤตการณ์ทั้งหมดเนี่ย22 พฤษภาคมไม่ควรจะเกิด นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามจริงๆเถอะถ้าหากว่าสภาผู้แทนไม่ผ่านพรบ นิรโทษกรรมฉบับสุดซอยเนี่ย สถานการณ์มันจะมาไกลถึงขั้นนี้ไหม แต่ไปถามสสพรรคเพื่อไทยนะครับก็บอกเขาก็ไม่อยากยกนะฮะ แต่เพราะมติพรรคครับ มติพรรคมันคือเครื่องมือครับในการที่ครอบงำผู้แทนปวงชนไม่ง่ายคือเราเลือกสสไปเนี่ยผู้แทนปวงชนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยใครคุมพรรคก็คุมผู้แทนปวงชนได้หมดฮะแล้วมติพรรคมาจากการประชุมพรรคหรือเปล่าครับเปล่านะฮะ มติพรรคมันคือเจ้าของพรรคบอกกับวิป นะครับให้แล้ววิป1คนคุม5คนก็ไปบอกสสให้ยกมืออีกทีหนึ่ง ความจริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ผมเรียนว่า เราสามารถเรียนรู้ได้ทั้งจากความผิดพลาดของเราและความผิดพลาดของประเทศ ทั้งหลายในโลกนี้นะครับที่เขาใช้ระบบรัฐสภามา แล้วสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงต่อไปคือ ระบบรัฐสภานั้นข่าวร้ายนะครับเป็นระบบที่มีปัญหาในเรื่องการแบ่งแยกอำนาจครับ เราใช้ระบบการเมืองที่มีปัญหาครับถ้าไม่ได้เผด็จการไปเลยก็ปวกเปียกไปเลย แต่ข่าวดีคือ เรารู้วิธีแก้แล้วครับ และประเทศที่แก้สำเร็จก็คือประเทศเยอรมันตะวันตกนะครับเขาแก้ไงฮะก็ในเมื่อพรรคการเมืองเป็นเครื่องมือของรัฐบาลใช่ไหมก็ไปแก้ตรงนี้สิ ทำยังไงให้พรรคการเมืองมันครอบงำฝ่ายนิติบัญญัติไม่ได้เพียงเท่านี้ฝ่ายนิติบัญญัติก็จะเป็นอิสระจากฝ่ายบริหารและการตรวจสอบถ่วงดุลก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เยอรมันก็อันที่หนึ่งครับไม่บังคับสสสังกัดพรรคคือไม่ได้บอกว่าห้ามสังกัดพรรคนะครับพูดเรื่องสสกับพรรคนี่เราฟังกันคลาดเคลื่อน นะครับที่บอกว่าสสไม่สังกัดพรรคนี่หมายถึงไม่บังคับ สังกัดก็ได้ ไม่สังกัด ก็ได้ นั่นแม้กระทั่งสสบัญชีรายชื่อนะครับไม่สังกัดก็ยังได้นะครับ ทำไมฟังดูแปลกมาก เพราะอะไรฮะ ก็พรรคการเมืองเป็นคนส่งอ่ะเขาก็ส่งคนที่สังกัดพรรคอยู่แล้วไม่ต้องไปบังคับก็หรอกโดย condition ของมันเนี่ยมันก็เป็นเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับระบบของไทยนั้นในเรื่องสังกัดพรรคเนี่ย ผมเรียนว่าเรามี3ระบบอยู่ในตัวนะฮะ ถ้าเป็นสส เราต้องสังกัดพรรคการเมืองส่วนสว ห้ามสังกัดพรรคการเมืองครับ ตกลงเราเอายังไงแน่ฮะ ส่วนถ้าเป็นท้องถิ่นเช่นกทมสังกัดพรรคก็ได้ ไม่สังกัดพรรคก็ได้ประเทศไทยมี3ระบบนะครับตกลงจะเอาแบบไหนฮะ จะบังคับให้สังกัดพรรคหรือจะห้ามสังกัดพรรคหรือจะสังกัดก็ได้ไม่สังกัดก็ได้ นี่คือปัญหาของเรานะครับในทางวิชาการ เป็นปัญหาทางวิชาการนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ร่างก็นักวิชาการไปร่างรัฐธรรมนูญเราไม่เคลียร์ในเรื่องนี้นะฮะ ผมเรียนว่าเยอรมันเขาบอกว่าก็แบบที่3นั่นแหละสังกัดก็ได้ ไม่สังกัดก็ได้ประชาชนคิดเองเป็นฮะ แล้วการบังคับสังกัดพรรคมันก่อให้เกิดปัญหาดังที่ว่าไปเนี่ยนะฮะคือ ข้อที่2เขาก็ให้เสรีภาพแก่ผู้แทนปวงชนว่าง่ายคือรัฐบาลจะใช้มติพรรคมาบังคับผู้แทนปวงชนให้ยกมือตามที่รัฐบาลสั่งไม่ได้ถ้าประโยชน์ของพรรคสวนทางกับประโยชน์ของปวงชน ผู้แทนปวงชนของเราต้องเลือกประโยชน์ปวงชนไม่ใช่ประโยชน์พรรค และข้อที่3ก็ต้องสร้างประชาธิปไตยภายในพรรคการเมืองนะครับ ความจริงแล้วอาจารย์บรรเจิดได้เล่าให้ฟังพวกเราฟังไปแล้วนะครับผมก็ต่อเนื่องไปเลยว่าประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยท่านก็ทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าระบบรัฐสภาเนี่ย parliamentary system เป็นระบบที่มีปัญหา ท่านไปดูนะครับรัฐธรรมนูญฉบับ10 ธันวาคม 2475 จนถึงฉบับ 2511 เราไม่บังคับให้สังกัดพรรคครับเพราะอาจารย์ปรีดีทราบเป็นอย่างดีว่าถ้าบังคับสังกัดพรรคแล้วจะก่อให้เกิดปัญหา ที่รัฐบาลจะใช้พรรคการเมืองและมติพรรคมาครอบงำผู้แทนปวงชน แล้วท่านก็วางหลัก free mandate เอาไว้นะครับ ตั้งแต่ 10 ธันวาคม 2475 ไว้มาโดยตลอด แต่ปี 17 นี่แหละไปตัดหลัก free mandate ทิ้งไปเพื่อต้องการให้สสอยู่ใต้อำนาจของพรรคการเมือง แล้วก็บังคับสสสังกัดพรรคและสภาพการก็มาถึงจุดที่ว่าถ้าใครเป็นเจ้าของพรรค แล้วมีเสียงข้างมากก็จะควบคุมประเทศไทยได้ครับ อันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไปคิดว่าถ้าไม่บังคับสสให้สังกัดพรรคสสจะวุ่นวายจะขายตัว ความจริงแล้วเนี่ย ผมถามท่านว่าเราบังคับพรรคสังกัดพรรคมาตั้งแต่ปี 2517เนี่ย ปัญหาดังกล่าวมันหมดไปหรือเปล่าครับ มันไม่ได้หมดนะฮะสสเพียงแค่เปลี่ยนสภาพจากการขาย หลังเป็นสสมาขายก่อน ถ้าพูดกลับกันคือซื้อการซื้อเนี่ยจะซื้อก่อนเลือกตั้ง เมื่อมีสัญญาณเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ พรรคต่างๆจะดึง ดูดเอาสสเก่า นะครับมา สมัครในพรรคตัวเองนะครับ เพราะว่ายิ่งมีสสมากเท่าไหร่เนี่ย โควต้ารัฐมนตรี อำนาจต่อรองในการตั้งรัฐบาลก็ยิ่งมีมากขึ้น นะครับ เอาละผมเรียนว่าประเทศไทยตอนเริ่มต้นเนี่ยเราเข้าใจแล้วนะครับว่ามีปัญหาแต่ปี 17เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่ผิดพลาดของเรานะครับมีสนช.นะครับ ในปี 2517เนี่ยหลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 16เนี่ย มีสนช.ท่านหนึ่งท่านอภิปรายคัดค้านครับ ว่าการบังคับสังกัดพรรคนั้นจะทำให้ประเทศไทย กลายเป็นประชาธิปไตยที่ไม่เสรี เพราะผู้แทนปวงชนจะถูกรัฐบาลครอบงำและใครที่เป็นเจ้าของพรรคจะครอบงำผู้แทนปวงชนได้หมดท่านอภิปรายคัดค้านอย่างแข็งขัน แล้วการโหวตผลก็คือ ผู้ซึ่งเสนอให้สังกัดพรรคสสต้องสังกัดพรรคเนี่ยชนะไปแค่2คะแนนเองนะฮะ แล้วสนช.ท่านนั้นท่านก็ลาออกครับ จากการเป็นสมาชิก สภานิติบัญญัติที่ร่างรัฐธรรมนูญ ท่านก็คืออาจารย์ป่วย อึ้งภากรณ์ครับ ท่านเตือนไว้แล้วครับว่าประเทศไทยจะเดินหน้าสู่หายนะถ้าบังคับสสสังกัดพรรคแต่พวกเราไม่เชื่อกันเอง เพราะเราไปคิดว่าสสจะขายตัวครับซึ่งไม่ได้แก้ปัญหานี้ด้วยการ บังคับสังกัดพรรคนะครับบทเรียนทั่วโลกมีมาหมดแล้วนะฮะ ผมขออนุญาต ในประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะครับคือผมเรียนว่านี่คือเรื่องสำคัญมากที่เราต้อง ตระหนักนะครับว่าการบังคับสังกัดพรรคทำให้เกิดปัญหาการแบ่งแยกอำนาจ ปี 40 หนักเข้าไปอีกนะครับเพราะบังคับสังกัดพรรคเพิ่มเป็น90 วัน 90 วันหนักเข้าไปอีกคืออะไรครับ หนักเข้าไปอีกก็คือ ยุบสภาแต่ก่อนเนี่ยนะครับมีเลือกตั้งใหม่ ถ้าเหตุอยู่ครบวาระ ก็เลือกตั้งใน45 วัน นะครับ ยุบสภาก็ภายใน60 วันก็ไปหาพรรคใหม่อยู่ได้จะบังคับมากๆอย่างมากก็ไป อยู่พรรคอื่น นะครับ แต่พอมี90 วันขึ้นมาเนี่ยยุบสภา ก็ย้ายพรรคไม่ทัน หมดวาระก็ย้ายพรรคไม่ทันเมื่อย้ายพรรคไม่ทันก็ต้องจงรักภักดีนะฮะต่อสิ่งที่พรรคได้สั่งมา แล้วคนที่ เป็นคน กำหนดมติของพรรคก็คือหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นนายก เพราะได้เสียงข้างมากสุดท้ายแล้วประเทศไทยก็มาถึงจุดที่กลับหัวกลับหางนะครับระบบรัฐสภาคือสสผู้แทนปวงชนเลือกนายก ประเทศไทยกลายเป็นนายกเลือกสสครับ กลับหัวกลับหางไปหมดเลยเลือกยังไงฮะ ก็ผมเป็นคนส่งสมัครเองอะทุกคนอะ ผมเป็นคนเลือกคนจะมาเลือกผมเองครับ แล้วนี่คือจุดที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศ ยุโรป เยอรมันอิตาลีและอีกหลายประเทศนะครับเราก็มาผิดซ้ำและผิดหนักเข้าไปอีกนะฮะเรื่อง90วัน ผมนี่คือประเด็นสำคัญนะครับดังนั้นแล้วปี50ก็ยังไม่ได้แก้ ปี50แค่ปลดล็อกนะครับว่าถ้ายุบสภาเนี่ยเหลือ30วัน ส่วนอยู่ครบวาระก็ต้อง90วันนะครับเอาละผมว่านี่คือข้อแรกนะฮะคือหลักการแบ่งแยกอำนาจมันจะไม่ทำงานนะครับถ้าหากว่า เราไปยกผู้แทนปวงชนของเราให้กับพรรคการเมืองนะครับทีนี้เรื่องของ เลือกตั้งนะมันสำคัญยังไง ผมเรียนโดยรวดเร็วอย่างนี้นะครับ ว่า คือ ประชาธิปไตยเนี่ย มันคือระบบที่ต้องการให้ ความแตกต่าง ในสังคมนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยสันติ ถ้ามีข้อขัดแย้งก็ยุติโดยใช้กติกา นะครับประชาชน ที่เป็นเจ้าของประเทศก็คิดต่างกันฮะชอบพรรคการเมืองต่างกันความคิดความเชื่ออุดมการณ์ทางการเมืองผลประโยชน์มันต่างกันหมดอ่ะ มันก็มีทางเดียวคือก็ต้องใช้กติกานะครับก็แบบเดียวแข่งบอลบอลโลกที่เราดูกันอยู่ทุกคืนนี้นะครับ ถ้าพรรคไหนได้เสียงข้างมากก็เป็นรัฐบาลเสียงน้อยกว่าก็เป็นฝ่ายค้าน ถ้าแพ้อีก4 ปีก็ว่ากันใหม่นี่มันเรื่องเดียวกันกับประชาธิปไตย นะครับ ของเราเนี่ยแข่งบอลกันไม่เป็น แล้วประชาชนก็ ไม่ใช่แต่โทษแค่นักการเมืองนักบอลอย่างเดียวก็ไม่ถูก ก็โทษด้วยนะฮะหมายถึงว่า นักบอลก็ไม่เคารพกติกา กรรมการของเราบางครั้ง หรือหลายครั้งก็ไม่ตัดสินตามกติกา คนดู ก็ไม่ดูบอลตามกติกาและบ่อยครั้งก็เรียกรปภ.นะครับให้มายุติการแข่งขัน นะครับประเทศไทยก็เป็นแบบนี้มาแล้ว12 ครั้ง แล้วก็จะมีอีกนะครับฉบับที่ว่าฉบับถาวรเนี่ยนะครับผมถามจริงๆเถอะท่านคิดว่ามันจะถาวรจริงๆเหรอครับที่ว่าจะร่างฉบับถาวรกันเนี่ย แล้วเราจะอยู่กันอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน ผมคิดว่าเรื่องของระบบเลือกตั้งเนี่ยมันก็คือเรื่องของการทำยังไงให้ความขัดแย้งทั้งหลายมันจบลงด้วย อะไรสักอย่างหนึ่งในเมื่อคน65ล้านคนเข้าไปนั่งในสภาไม่ได้อยู่แล้วมันก็ต้องผ่านตัวแทนนะ แล้วจะได้ตัวแทนแบบไหนที่มันสะท้อนประชาชนมากที่สุด ระบบเลือกตั้งในโลกนี้นะครับถ้ากล่าวโดยรวบรัดเนี่ย มันก็มีแค่2ระบบนั่นแหละคือระบบเสียงข้างมาก ก็คือว่า ใครได้เสียงข้างมากก็ชนะการเลือกตั้งกับระบบสัดส่วน คือพรรคการเมืองแต่ละพรรคได้สสตามสัดส่วนนะครับและประเทศไทยตั้งแต่ปีรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยเราก็มี ทั้งสอง แบบ ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2540 นะครับ โดยปี 50 เนี่ย นะครับ เราก็ให้มีการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต นะครับ 375 คนแล้วก็แบบระบบสัดส่วน 125 คนนะครับ ไอ้ระบบแบ่งเขตเนี่ยมันคือ majority system นะครับระบบเสียงข้างมากโดยของเราเป็น อีกระบบหนึ่งก็คือระบบสัดส่วนนะครับ proportional representation โดยเสียงข้างมากเราเป็นเสียงข้างมากธรรมดาเขตละคน ภาษาอังกฤษก็เรียก first past the post นะครับซึ่งเป็นระบบเลือกตั้งที่ใช้มากที่สุด นะครับในโลกเมื่อคิดจากจำนวนประชากรนะครับเพราะประเทศอเมริกาก็ใช้อินเดียก็ใช้ นะครับประเทศอดีตอาณานิคมทั้งหลายของถ้าไม่นับ ออสเตรเลียนะครับก็ใช้ระบบ เขตละคนทั้งสิ้นนะครับ ส่วนระบบสัดส่วนเราเป็นสัดส่วนบัญชีรายชื่อประเทศเป็นเขตเลือกตั้งนะครับเอาละ เห็นได้ว่าของเราในส่วนใหญ่เนี่ยคือ 75% เนี่ยนะครับ เป็นแบบเสียงข้างมากธรรมดาเขตละคนแล้วมันมีข้อเสียยังไง นะครับผมขออนุญาตเอาตัวเลขมาดูนะฮะ คือการจะบอกว่าระบบเลือกตั้งแต่ระบบเนี่ยมันมีข้อเสียหรือข้อดีอย่างไรเนี่ย มันต้องวิจัยนะครับ คือเอาตัวเลขจริงๆมาดูเลยว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ผมเข้าใจว่าได้มีเขามีเอกสารให้ป่ะฮะมีนะฮะผมก็เป็นข้อมูลที่ท่านจะได้ไม่ต้องจดนะฮะ อันนี้เป็นปี 48 ที่เราเอาระบบเลือกตั้งเสียงข้างมากธรรมดาเขตละคนมาใช้แล้วมี 400 คนอันนี้ 80% นะฮะเพราะทั้งหมดมี 500 ท่านดูนะฮะ บัญชีรายชื่อไม่พูดนะฮะเอาแบ่งเขตเลือกตั้งก่อนจาก 400 คนเนี่ยพรรคไทยรักไทยนะครับ ได้ 310 คนนะฮะ ไว้ง่ายคือสอบตกแค่ 90 คน310 คนที่สอบผ่านนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 77.5% นะฮะจาก 400 โอ้โหสูงมาก ท่านว่าคะแนนดิบจริงๆเนี่ยเอาทั้งสสสอบได้และสอบตก ทั้ง 400 คนของพรรคไทยรักไทยมารวมกันเนี่ยคะแนนเท่าไหร่